แฟนแมนซิตี้นะครับก็คงจะชื่นอกชื่นใจกับผลงานของทีมณขณะนี้ฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังจะมีลุ้น สาม แชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งปีที่แล้วครับก็ต้องบอกว่าการได้ สาม แชมป์ของแมนซิตี้เนี่ยมันทำให้นักเตะหลายคนครับก็ถึงจุดอิ่มตัวฮะแล้วก็ย้ายออกจากทีมไปเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอิลคายกุนโดกันครับที่ย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาแล้วก็มีริยาดมาเรสครับที่ย้ายไปที่ซาอุดิอาระเบียรวมถึงทางด้านของเอเมริกลาป็อกเนี่ยก็ย้ายไปซาอุเช่นเดียวกันครับทำให้ตลาดที่ผ่านมาครับซิตี้ต้องทำงานอย่างหนักเลยในการเสริมทัพแล้วก็เสริมทัพน่าสนใจครบทุกตำแหน่งครับทั้งเกมรับกองกลางแล้วก็เกมรุกนะฮะเกมรับพวกเขาได้ยอสโกกวาดิโอเข้ามาครับตรงกลางก็ได้มาโตโควาซิตแล้วก็มาเทอุสนูเนสครับส่วนแนวรุกครับเขาได้ปีกคนใหม่อย่างเจเรมี่โดกูซึ่งตอนนี้เนี่ยฟอร์มกำลังฮอตเลยเลยครับหลายคนคงอาจจะคุ้นชินกับสองนักเตะอย่างกวาดิโอแล้วก็โควาซิตเพราะว่าก็เล่นอยู่กับทีมใหญ่รวมถึงกวาดิโอเนี่ยก็ผลงานดีในบอลโลกด้วยนะครับแต่ในรายของเจเรมี่โดกูครับหลายคนอาจจะยังงงว่านี่คือใครมาจากไหนแล้วทำไมค่าตัวถึงแพงครับซิตี้ยอมจ่ายค่าตัวประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ครับในการคว้าตัวโดกูมาใส่หมายเลข สิบเอ็ด ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนะครับโดกูเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลที่ประเทศเบลเยียมครับเขาเป็นลูกครึ่งเบลเยียมกาน่านะฮะเล่นให้ทีมชาติเบลเยียมแล้วก็ฟอร์มโดดเด่นมากครับจนกระทั่งอันเดอร์เลชนะครับทีมยักษ์ใหญ่ของเบลเยียมเนี่ยคว้าตัวเขาไปร่วมทีมอะคาเดมี่ในวัยเพียงแค่ สิบ ขวบครับเขาเล่นให้เยาวชนอันเดอร์เลชนะครับจนอายุ สิบหก ครับก็ได้โอกาสขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็ผลงานดีวันดีคืนครับเขาเล่นดีมากครับเล่นให้กับอันเดอร์เลชได้โดดเด่นด้วยสไตล์การเลี้ยงบอลที่หวือหวาแล้วก็การไปแบบหนึ่งต่อหนึ่งหยุดไม่อยู่การมีส่วนร่วมกับทีมแอสซิสต์ให้เพื่อนได้เยอะเนี่ยก็ทำให้แลนด์ครับทีมดังในลีกของฝรั่งเศสเนี่ยคว้าตัวไปร่วมทีมครับแล้วก็พร้อมจ่ายค่าตัวโดกู ยี่สิบหก ล้านยูโรครับพอไปถึงลีกเอิงครับก็ผลงานดีต่อเนื่องกับแลนด์ครับและสุดท้ายเนี่ยก็เป็นทีมดังทีม สาม แชมป์ของพรีเมียร์ลีกครับอย่างแมนซิตี้คว้าตัวโดกูมาร่วมทีมในซีซั่นนี้ครับผลงานที่ผ่านมาแม้ว่ายังเป็นแค่ช่วงแรกของฤดูกาลครับแต่ว่าฟอร์มแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าเข้ามาแทนที่ของริยาดมาเรสได้เป็นอย่างดีเลยครับนี่คือมิติใหม่แห่งเกมรุกของซิตี้ครับกระชากลากจีแอสซิสต์ให้เพื่อนแล้วก็มีความเร็วรวมถึงร่างกายก็ใหญ่แรงปะทะดีด้วยครับทำให้เชเรมี่โดกูครับกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนแมนซิตี้ได้อย่างเร็วเลยเลยครับจุดเด่นของโดกูนะครับก็เล่นได้ทั้งสองเท้าครับครองบอลดีเลี้ยงก็โหดกินตัวได้เก่งนะฮะแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวครับมีจังหวะจ่ายก็จ่ายมีจังหวะยิงก็ยิงประตูได้แบบเฉียบคมนะฮะผลงานล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปได้ หกหนึ่ง ก็ต้องบอกว่านี่คือฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของโดกูครับยิงหนึ่งประตูแอสซิสต์อีกสี่ลูกนะครับทำให้แฟนๆซิตี้ก็น่าจะชื่นใจครับและคนที่น่าชื่นใจเป็นพิเศษก็คือเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพราะว่านี่คืออาวุธใหม่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับในเกมตันๆเกมที่ต้องการใช้ปีกที่มีความเร็วเนี่ยโดกูก็จะตอบโจทย์นะฮะส่วนเกมไหนที่อาจจะดูอึดอัดหน่อยต้องการความแน่นอนการเชื่อมเกมก็มีทางด้านของฟิลโฟเดนแล้วก็แจ็คกิลลิตนะครับทำให้ตอนนี้เกมรุกซิตี้มันน่ากลัวมากครับแล้วก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งปีครับที่ทำให้เรือใบสีฟ้าเนี่ยลุ้นได้ถึงสามแชมป์เช่นเดียวกันแล้วอาจจะเป็นการป้องกันทั้งสามแชมป์เหมือนกันก็ต้องรอดูครับฤดูกาลนี้ยังอีกยาวครับแต่สิบนัดที่ผ่านมาโดกูก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นของจริงครับและแฟนซิตี้เองก็น่าจะชื่นใจ กับดีลนี้แล้วก็คิดว่าค่าตัวแบบนี้น่าจะคุ้มค่าแล้วแหละครับนี่คือเรื่องราวของเฌเรมี่ โดกูนะครับปีกคนใหม่ของเรือใบสีฟ้าที่ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากติดตามบอลเต็มแม็กทุกช่องทางนะครับทั้งทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับกลับมาพบกันใหม่ในเรื่องเล่าฟุตบอลคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ